สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง LJ Channel วันนี้เรามีข่าวสารการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเกาหลีของชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์และทีม IBK ALTOS เกมการแข่งขันของทีม IBK ALTOS ประจำวันที่ 18 มกราคม 2567 นั้นจะเริ่มทำการแข่งขันเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย หรือเวลา 1 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศเกาหลี สำหรับเกมในวันนี้ชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์และทีม IBK ALTOS จะทำการแข่งขันกับทีม RED SPARKS ของเมกาวาตี้ ซึ่งทั้งสองทีมนั้นได้เจอกันมาแล้ว 3 ครั้งในฤดูกาลนี้ในการแข่งขันสัปดาห์ที่ 1 สัปดาห์ที่ 2 สัปดาห์ที่ 3 และการแข่งขันในครั้งนี้เป็นการแข่งขันกันในสัปดาห์ที่ 4 จากการแข่งขันทั้งหมด 6 สัปดาห์ ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้น เดี๋ยวเรามาดูสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมใน 3 นัดที่ผ่านมาของฤดูกาลนี้ เริ่มกันที่เกมในนัดแรกเจอกันวันที่ 17 ตุลาคม 2566 เป็นทีม IBK ALTOS ที่แพ้ให้กับทีม RED SPARKS ไป 0-3 เซต ด้วยสกอร์ 15-25 15-25 และ 23-25 เกมในนัดที่ 2 เจอกันวันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 เป็นทีม IBK ALTOS ที่สามารถเอาชนะทีม RED SPARKS ไปได้ 3-1 เซต ด้วยสกอร์ 25-19 28-26 23-25 และ 25-22 เกมในนัดที่ 3 เจอกันวันที่ 2 ธันวาคม 2566 เป็นทีม IBK ALTOS ที่สามารถเอาชนะทีม RED SPARKS ไปได้อีกครั้ง 3-2 เซต ด้วยสกอร์ 14-25 17-25 25-19 25-18 และ 15-11 จากสถิติการแข่งขัน 3 นัดที่ผ่านมา เราจะเห็นได้ว่าทีม IBK ALTOS สามารถเอาชนะไปได้ 2 นัด และทีม RED SPARKS สามารถเอาชนะไปได้เพียงแค่ 1 นัดเท่านั้น เกมการแข่งขันในนัดที่ 4 ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ ชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์และเพื่อนๆในทีม IBK ALTOS จะสามารถเอาชนะทีม RED SPARKS ไปได้อีกครั้งหรือไม่ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ และก็อย่าลืมเชียร์และก็ส่งกำลังใจให้ชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ทำผลงานให้ออกมาดีที่สุด และสามารถเก็บชัยชนะให้ได้ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟัง สวัสดีครับ